พวกท่านคงเหนื่อยนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อนเพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้
ครับก็ขอให้กำลังใจนักรบ ด่านหน้านะครับ ช่วยเหลือชีวิตพวกเราไว้นะกับวิกฤตโควิดครับ ทักทายสบายดีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับพบกับผมทนายแดงนะครับ ในช่วงกฎหมายใกล้ตัวกับทนายแดงเช้านี้ เช้าของวันจันทร์ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันเริ่มต้นของสัปดาห์แห่งการทำงาน ก็ สู้ๆไปนะครับรักษาสุขภาพกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ นะประเด็นที่จะมา ชี้แนะชี้นำในประเด็นข้อกฎบัตรกฎหมายก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะฮะจากคลิปไลฟ์สดเมื่อวานนี้ นะที่ผมทนายแดงได้นำเสนอเรื่องราว ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับก็เป็นข่าวที่ไม่ใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็หยิบยกจากข่าวตรงนี้มาเพื่อที่จะชี้แนะชี้นำให้ความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องข้อกฎหมายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม นะเมื่อมีปัญหาข้อขัดข้องขัดแย้ง ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเนาะการฟ้องร้องดำเนินคดีนั้นถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จำเป็นจำเป็นที่จะไปดีกว่าที่จะไปใช้ศาลเตี้ยนะครับ กรณีวันนี้ก็เลยสืบเนื่องมาจากกรณีที่ คนป่วยไปรอการรักษาที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรี นะวันก่อนนะรู้สึกจะเหตุเกิดเมื่อวันมันวันที่สองมั้งครับนะ ปรากฏว่าไปรอตั้งแต่เช้าจนบ่าย นะคุณหมอก็ไม่มาเยียวยากฎหมายไปแล้วนะครับก็คงจะต้องรับผิดชอบโดยหลักการนะครับผู้ใดประมาทเลินเล่อ นะเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้น นะได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจหรือทรัพย์สินต่างๆพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าละเมิดนะละเมิดนะ ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังในวิชาอาชีพ นะจนทำให้เกิดความเสียหายแม้ ต่อมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะ มาอ้างเหตุว่า หมอพยาบาลนั้น นะมีภาระหน้าที่มากมายเยอะแยะเนื่องจากโควิดก็น่าเห็นใจนะครับแต่ว่าในทางกฎหมายแล้วพูดง่ายๆว่าก็ คงไม่ใช่เหตุสุดวิสัยจนถึงขนาดที่จะ ไม่มาดูแลคนเจ็บคนป่วย เนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องเมื่อวานนี้นะฮะประเด็นเนื้อหาเรื่องข้อกฎหมายกฎหมายทีนี้ นะเมื่อมีปัญหาลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากญาติพี่น้องของคนป่วยที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ จะเรียกร้องค่าความเสียหายก็คือฟ้องนั่นแหละนะไม่ได้มายุให้ฟ้องนะครับนะชี้แนะชี้นำทางด้านข้อกฎหมายกฎหมายจะฟ้องที่ศาลใดผมก็ฟันธงไปในช่วงท้ายเมื่อวานนี้นะฮะฟ้องที่ศาล จังหวัดกบินทร์บุรีนะซึ่งก็เรียกว่าเป็นศาลยุติธรรมทุกวันนี้จะมีศาลหลายประเภทนะฮะศาลยุติธรรมก็เช่นศาลจังหวัดศาลเยาวชนครอบครัวศาลชำนาญการพิเศษ นะเฉพาะด้านเฉพาะกิจก็อย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญ เนาะมีศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศนั้นศาลลิขสิทธิ์เนาะอะไรพวกนี้นะครับอ่านั่นก็เป็นศาลเฉพาะพิเศษไปแต่เมื่อใดที่พูดถึงเรื่องศาลยุติธรรมก็คือศาลจังหวัดศาลแขวงอะไรพวกนี้นะในความเข้าใจทั่วๆไป นะแล้วก็จะมีอีกศาลหนึ่งก็คือศาลปกครอง นะซึ่งก็เริ่มมีมาก็ประมาณสักยี่สิบปีได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของพวกเรานะนักกฎหมายหลายๆคนก็ยังสับสนบางทีนะเรื่องราวคดีเรื่องนี้เกิดเหตุ นะกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือกับ อ องค์กรวิชาชีพซึ่งไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ราชการอย่างเช่นแพทยสภาหรือว่าสภาทนายความเนี่ย นะเมื่อมีคำสั่ง นะถอนใบอนุญาตของแพทย์ของทนายความจะต้องฟ้องที่ศาลไหนถ้าไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอีกศาลก็คือศาลปกครองนี่แหละนะครับ อ่าก็อย่างที่ผมคาดคิดเมื่อวานนี้ผมฟันธงไปช่วงท้าย ว่ากรณีการที่จะไปฟ้องเรียกค่าเสียหายต่างๆ กับหมอโดยเฉพาะหมอโรงพยาบาลของรัฐ นะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแน่นอนเนี่ยนะครับนะ ก็ไปฟ้องที่ศาลจังหวัดกบินทร์บุรีศาลยุติธรรมไม่ต้องไปฟ้องที่ศาลปกครอง เพื่อนบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องฟ้องที่ศาลปกครองนะครับ นะเรื่องนี้เคยมีคำสั่ง นะของศาลปกครองสูงสุดนะครับนะเพื่อนบางท่านโดยเฉพาะนักกฎหมายก็อาจจะจำไว้ก็ได้นะครับคำสั่งศาลปกครองสูงสุดอย่างน้อยๆก็สองเรื่องสองคดี นะเรื่อง คดีที่หกเจ็ดแปดทับห้าสี่ แล้วก็หกศูนย์หกทับห้าสี่นะครับสองเรื่อง นะระบุยืนยันออกมาชัดเจนว่า นะอันนี้คือ แนววินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะครับว่าคดีลักษณะอย่างเนี้ยที่จะฟ้องเรียกร้อง ให้ทางหมอให้ทางโรงพยาบาลซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับปกตินั้น เจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ นะกระทำผิดทางด้านปกครองมีคำสั่งทางปกครองที่เราไม่พอใจก็ต้องไปฟ้องที่ นะศาลปกครองนะแต่กรณีของหมอของแพทย์แม้จะเป็นโรงพยาบาลของรัฐแม้จะเป็นหมอเป็นข้าราชการซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับนะตรวจรักษาคนไข้หรือไม่ตรวจก็แล้วแต่ปล่อยปละละเลยจนทำให้เสียชีวิตนะหรือว่าเสียหายต่อชีวิตร่างกายสุขภาพอนามัยเนี่ยนะครับ ทางศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า ไม่ถือว่าเป็นคำสั่งหรือการปฏิบัติหน้าที่ นะในทางปกครอง ไม่ใช่เป็นเรื่องในทางปกครอง แต่เป็นเรื่องการที่หมอแพทย์เนี่ยฮะเป็นการปฏิบัติหน้าที่รักษาพยาบาลทั่วๆไป นะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการใช้อำนาจหรือว่าคำสั่งใดๆในทางปกครองเลย นะครับฉะนั้นแล้วกรณีอย่างนี้จึงไม่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะเออก็คือศาลปกครองไม่รับ นะคดีไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองต้องไปฟ้องที่ศาลแพ่งถ้าจะเรียกค่าความเสียหายหรือกรณีถ้าเป็นอาญา นะประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บเสียหายสาหัสหรือว่าล้มตายนะเป็นคดีอาญาก็ต้องไปฟ้องที่ศาลในส่วนอาญาก็คือศาลจังหวัดศาลแขวงก็ว่ากันไป นะไปศาลยุติธรรมไม่ใช่จะไปที่ศาลปกครองนะครับนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะท่านแอดดี้ นะท่านปิยศักดิ์เนาะท่านทนาย หลายท่านก็คง จำไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับคำสั่งของศาลปกครองที่ หกเจ็ดแปดทับห้าสี่ กับ คำสั่งปีเดียวกันนะครับ หกศูนย์หกทับห้าสี่ นี่นะครับที่ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยออกมาว่ากรณี นะที่จะฟ้องเรียกค่าความเสียหายต่างๆให้แพทย์ให้หมอรับผิดชอบโดยเฉพาะในโรงพยาบาลของรัฐก็ดีถึงจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหน่วยงานของรัฐนะถึงจะเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับนะก็ต้องไปฟ้องที่ศาลยุติธรรมนะครับนะจะไปฟ้องที่ศาลปกครองไม่ได้แต่มีกรณีเทียบเคียงอีกกรณีหนึ่งนะครับอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวแต่ว่าเกี่ยวกับมดกับหมอนะครับมีเคสหนึ่งมีกรณีหนึ่งครับปรากฏว่า ทางคนป่วยเนี่ยหรือว่าญาติพี่น้องของคนป่วยคนเจ็บที่ไปรักษาที่หมอเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็ร้องไปที่แพทยสภา นะร้องไปที่แพทยสภาซึ่งเป็นหน่วยงานองค์กรวิชาชีพคล้ายๆสภาทนายความเราเนี่ยนะครับนะเป็นเอกชนนะครับไม่ใช่ราชการนะแต่ว่าถูกมีกฎหมายรองรับนะพระราชบัญญัติแพทยสภาเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆพระราชบัญญัติสภาทนายความนะเป็นองค์กรทางวิชาชีพเขาก็ร้องไปที่แพทยสภานะขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมการปฏิบัติหน้าที่ของหมอผู้นี้ในกรในขอก็ว่ากันไป นะครับว่านะปล่อยปละละเลยจนทำให้นะคนป่วยเจ็บ สาหัสหรือว่าตายไปก็แล้วแต่เนี่ยนะครับร้องไปแพทยสภาแพทยสภาตรวจมาแล้วมีคำสั่งบอกว่าไม่ผิดหมอคนนั้นไม่ผิดปรากฏว่า นะทางฝ่ายญาติพี่น้องคนเจ็บคนป่วย ก็เลยไปฟ้อง ที่ศาลปกครองให้ยกเลิกเพิกถอนคำสั่งของแพทยสภานะที่มีคำสั่งไม่ดำเนินการหรือไม่ลงโทษหมอที่ทำผิดพลาดนั้น นะกรณีอย่างนี้ นะครับศาลปกครองสูงสุดถือว่าอยู่ในอำนาจของศาลปกครองเห็นไหมครับนะอาจจะ ฟังดีๆนะครับจะต่างกับกับกรณีแรกนะกรณีแรกนั้นหมอรักษาทั่วๆไป นะ ญาติพี่น้องของคนเจ็บคนตาย นะที่ อ้างว่าหมอนั้นปล่อยปละละเลยนั้นเนี่ยนะครับ จะเรียกฟ้องเรียกค่าเสียหายโดยตรงกับหมอกับโรงพยาบาล นะต้องไปฟ้องที่ศาลยุติธรรมแต่กรณีนี้ เขาไม่ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายโดยตรงแต่ร้องไปที่แพทยสภาให้ยกเลิกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพของหมอที่ นะไม่ได้ทำหน้าที่ตามวิชาอาชีพของตัวเองตามจรรยาบรรณของตัวเองปล่อยปละละเลยอย่างเงี้ยนะครับร้องไปที่แพทยสภาแพทยสภาตรวจสอบดูแล้ว นะก็มีคำสั่งบอกว่าหมอไม่ผิดนะ เขาไม่เห็นด้วยนะฮะทางญาติพี่น้องคนเจ็บคนป่วยก็เลยไปฟ้องศาลปกครองขอให้ ศาลปกครองมีคำสั่งยกเลิกเพิกถอนคำสั่งของศาลปกครองเอ่อของแพทยสภาที่มีคำสั่งบอกว่าไม่ผิดนั้น นะให้สอบสวนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่กรณีอย่างนี้คำสั่งของแพทยสภาถือว่าเป็นคำสั่งในทางปกครองเหมือนกับกรณีคล้ายๆกับเยอะแยะนะครับ นะที่ทนายความเราอาจจะถูกร้องมารยาททนายความปรากฏว่านะสภาทนายความมีคำสั่งมีคำวินิจฉัยบอกว่าผิดหรือไม่ผิดก็แล้วแต่นะครับถ้าบอกว่าผิดอย่างนี้นะทนายก็ ฟ้องสภาทนายความ นะในเรื่อง กระบวนการการสอบสวนได้ไม่ชอบไปฟ้องที่ศาลไหนครับต้องไปฟ้องที่ศาลปกครองเพราะถือว่าคำสั่งสภาทนายความนะองค์กรวิชาชีพที่มีกฎหมายรองรับเนี่ยถือเป็นคำสั่งในทางปกครองแม้จะไม่ใช่ราชการก็แล้วแต่เห็นไหมครับนะอันนั้นก็ไปดูรายละเอียดเอานะคำสั่งของศาลปกครองอันนี้เป็นคำพิพากษาไม่ใช่คำสั่งนะ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ เท่าไหร่ฮะเนี่ยอ่าสี่เก้าแปดทับห้าห้า นะสี่เก้าแปดทับห้าห้าอสี่เก้าแปดทับห้าห้ากรณี นะร้องคำสั่งหรือว่าคำวินิจฉัยของแพทยสภานะครับศาลปกครองถือว่าอยู่ในอำนาจของศาลปกครองเพราะเป็นคำสั่งในทางปกครอง นะนี่ก็คือ อ่าสิ่งที่อยากจะมาฝาก ให้กับเพื่อนๆโดยเฉพาะเพื่อนๆนักกฎหมายทนายความก็ดีนะครับที่ติดตามนะก็ จริงๆผมก็ ทีแรกไม่ได้ดูเคสนี้ นะผมก็เข้าใจแบบคร่าวๆนั่นแหละครับว่าเอ๊ะน่าจะไปฟ้องที่ศาลปกครองหรือเปล่า เป็นการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่า นะก็ต้องอยู่ในเรื่องของศาลปกครองหรือเปล่านะครับแต่พอไปเช็คไปตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่าเอ๊ะไม่ใช่นะผมก็เห็นด้วยนะครับในคำวินิจฉัยของศาลปกครอง ที่กรณี <coughs> นะหมอเนี่ยปล่อยปละละเลยอย่างกรณีที่กบินทร์บุรีเนี่ยนะครับที่จะต้องไปฟ้องเรียกค่าเสียหายที่ศาล จังหวัดกบินทร์บุรีซึ่งเป็นศาลยุติธรรมไม่ได้ไปฟ้องที่ศาลปกครองเพราะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ปกติธรรมดาทั่วไปรักษาคนไข้ทั่วไปนะไม่ได้เกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ในทางปกครอง นะใดๆ นะฮะไม่เหมือนกรณีร้องแพทยสภานะอันนี้ก็คงจะ นะทำให้ เพื่อนๆนะใน ที่ติดตามไลฟ์สดใน Facebook วันนี้ก็ดีหรือว่า YouTube ก็ดีนะฮะคงจะได้พอเห็นช่องทางชี้แนะแนวทางว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยนะจะฟ้องที่ศาลใดทุกวันนี้โอ้ศาลมี มากมายเยอะแยะนะฮะนะมีตั้งหลายศาล นะก็คงพิจารณาไปศาลอาญาทุจริตอย่างเนี้ยนะบางทีเป็นการกระทำของเอกชนแต่ทำไมถึงไปฟ้องศาลอาญาทุจริตนะวันหน้าวันหลังเดี๋ยวถ้าใครข้องใจสงสัยก็มาว่ากันนะวันนี้ก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้แหละครับเพราะต้องเตรียมตัวในการที่จะไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะฮะสวัสดีครับ